สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันกับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ดีเซล เทอร์โบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โหหน้าใหญ่นะ ฝาโปร่งหนักเลย ฝาโปร่งไม่หนักมากนะ แต่ว่าฝาโปร่งใหญ่ เพิ่งจะสังเกตว่า revo ตัวใหม่นี่ฝาโปร่งบานมาก ฝาโปร่งบานมาก เป็นตู้แช่นะครับ เป็นตู้แช่ เฉพาะตู้นี่ใหม่เลย ตู้นี่ใหม่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตู้ก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สองปีกว่า ปีสามปีอะ ยี่สิบเอ็ด กันยา กันยา สองปีกว่า ตีสองปีกว่า เฉพาะตู้นี่สองแสนกว่าแล้ว นะครับ เราขาย สองแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท เราขาย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตู้แช่ใหม่ๆเลยนะครับ ตู้แช่ใหม่ๆเลย ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ การหน้าเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆ รถใหม่ครับ รถใหม่เพจดู เพจ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพจก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เม็ดอาร์คเดิม นะครับ เม็ดอาร์คซ้ายขวาเดิม นะครับ เม็ดอาร์คซ้ายขวาเดิมนะครับ รถไม่มีโดนครับ เครื่องดี นะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่า iPhone iPhone จะชัด iPhone จะชัดมาก ฝาครอบเขาออกนะฮะ เดี๋ยวหาซื้อมาใส่ให้ เพราะว่าพวกนี้รถบรรทุกเขากลัวร้อน ครอบไปก็ร้อนเปล่าๆ เอาออกโล่งระบายอากาศได้ดีนะฮะ เอาออกได้ดีกว่า ฝาปิดนี่สำหรับบรรทุกนะฮะ สำหรับบรรทุกนี่ ระบายอากาศได้ไม่ค่อยดีนะครับ ตามแนวคิดของธรรมชาติ แนวคิดของธรรมชาติของคนเล่นรถนะครับ ก็หัวเดียวครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ เทอร์โบนะครับ ตู้แช่ ตู้เย็นนะนะฮะ ตู้แช่ก็คือตู้เย็น เย็นเจี๊ยบ คันนี้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาท ตลอดสัญญา ไม่มีดาว ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท ตู้สูง สอง เมตรนะครับ ตู้สูง สอง เมตรนะครับ สแตนเลสแท้นะครับ สแตนเลสแท้นะครับ ตู้นึงเป็นแสนครับ นะครับ แสนกว่าบาท ไม่แน่ใจว่าทะลุ สองแสนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คุ้มแน่ เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบนะ คอย คอยเย็นนี่ใหม่ๆเลย ถ่ายรูปให้ดูแล้วนะฮะ ไม่อยากปีน ไม่อยากปีนนะครับ ก็ปีนหน่อยก็ได้ ให้ดูคอยเย็นกัน นะฮะ ก็หัวผมยังเหลือๆนะฮะ เนี่ยหัวผมยังเหลือ เหลือๆ คอยใหม่ๆเลยฮะ คอยเย็นใหม่ๆเลยครับ คอยเย็นใหม่ๆนะฮะ ยี่ห้อเราก็รู้จักกันดูดีอยู่นะครับ ก็คือตามสเปคเลย สเปคแบบ มาตรฐานเลย สแตนเลสหมดทุกอย่างนะครับ เป็นสแตนเลส ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะสองแสนนะ นะครับ แต่ว่าเราขาย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา ใครวิ่งงานนะรับงานนะผมว่าเดือนหนึ่งนะถ้าคุณเดือนหนึ่งไม่ได้ห้าหมื่นนี่ ไม่ต้องวิ่งฮะ เพราะตู้ธรรมดาตู้ธรรมดาทั่วไปตู้เบานะไม่ใช่ตู้หนักอย่างนี้นะเนี่ยนี่ตู้เย็นนะตู้เย็นนะ เขายังได้กัน สามสี่ หมื่นเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป AIRBAG คู่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ AIRBAG คู่กระจกไฟฟ้านะครับ AIRBAG คู่กระจกไฟฟ้า นะครับกระจกไฟฟ้านะฮะ AIRBAG คู่กระจกไฟฟ้าเบาะหนังเบาะแยกนะเบาะพับแยกนะครับ เบาะพับแยกพยายามจะไม่ให้ ไม่ให้นานเบาะพับแยกนะครับ AIRBAG คู่กระจกไฟฟ้าเบาะพับแยกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไมล์แสนห้า นะครับไมล์แสนห้านะครับ ไมล์แสนห้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยผมบอกเลยว่าถ้าคุณได้ ถ้าได้คันคันนี้ไปวิ่งงานเดือนละห้าหกหมื่นของผมผ่อนของผมผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนไม่ได้เป็นหมื่นนะครับของผมผ่อนห้าพันแปดห้าพันเก้า ตลอดสัญญาไม่มีดาวออกรถจ่ายสามพันจบนะครับฝากกันด้วยขอบคุณครับ